สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาแนะนำวิธีการใช้งานจักรเข็มคู่ของ HILEAD นะครับทรง Durkopp รุ่น จี ซี สองศูนย์หกหนึ่งแปด สอง ดี แซด เอ นะครับเชิญติดตามรับชมกันเลยนะครับอุปกรณ์ภายนอกของตัวจักรนะครับก็จะมีชุดชิงผ่านด้ายกอกระสวยนะครับอยู่ข้างบนหัวจักรอยู่หนึ่งชุดนะครับต่อมาก็จะเป็นชุดกอด้ายนะครับ อยู่ด้านบนของหัวจักรเช่นกันนะครับ อุปกรณ์ต่อมาก็จะเป็นชุดผ่านด้ายเข็มนะครับ ตามด้วยชุดชิงนะครับ ต่อมาก็จะเป็น ชุดปรับแรงกดตีนผีนะครับก็จะอยู่ด้านบนของหัวจักรเช่นกัน อุปกรณ์ต่อมาก็จะเป็นชุดปรับทีห่างนะครับ แล้วก็ชุดย้ำมือนะครับ ด้านหน้าของหัวจักรก็จะมีชุดย้ำมือไฟฟ้านะ ต่อมาเราก็จะมาดูวิธีการใช้งานปุ่มกดหน้าจอนะครับปุ่มที่หนึ่งก็จะเป็นปุ่มย้ำหน้าปุ่มที่สองก็จะเป็นปุ่มย้ำหลัง ส่วนฝีเข็มก็จะอยู่ที่สามฝีเข็มนะครับ จำนวนของการย้ำหน้านะครับ ส่วนย้ำหลังก็จะอยู่สามฝีเข็มเช่นกันนะครับ เวลาเพิ่มให้เราเพิ่มเป็นคู่ๆนะครับ สามารถกดเพิ่มลดได้ที่ตรงลูกศรชี้ขึ้นตรงนี้นะครับ ตอนนี้เราก็จะย้ำหน้าย้ำหลังแค่สามฝีเข็มสองรอบแล้วก็จบนะครับ ก็จะเป็นการย้ำหน้าย้ำหลังสามฝีเข็มสองรอบอัตโนมัตินะครับ ปุ่มต่อมาก็จะเป็นปุ่มเริ่มเย็บแบบสโลว์นะครับ กดไปครั้งที่หนึ่งให้ไฟเขียวขึ้นนะครับเวลาเริ่มเย็บนะครับ จักรก็จะวิ่งในรอบที่ช้าประมาณสามฝีเข็มหลังจากนั้นก็จะเป็นความเร็วที่เราตั้งเอาไว้นะครับ ส่วนปุ่มต่อมานะครับก็จะเป็นระบบการตัดเส้นด้ายนะครับให้เรากดเข้ามาตรงรูปกรรไกรตรงนี้นะครับถ้าเกิดมีไฟสีเขียวขึ้นอยู่ข้างบนระบบการตัดเส้นด้ายก็ยังทำงานอยู่นะครับแต่ถ้าเกิดเรากดไปหนึ่งครั้งไฟไม่โชว์นะครับระบบการตัดเส้นด้ายก็จะไม่ทำงาน เส้นด้ายก็จะไม่ขาดนะครับ คำสั่งในการตัดเส้นด้ายก็จะไม่ทำงาน ต่อมาก็จะเป็นการเปิดคำสั่งให้ตัดเส้นด้ายนะครับให้เรากดเข้ามาตรงรูปภาพกรรไกรอีกหนึ่งครั้งให้ไฟเขียวขึ้นโชว์นะครับ เส้นด้ายทั้งหมดก็จะขาดออกมาแบบนี้นะครับทั้งด้ายบนด้ายล่าง ปุ่มต่อมาก็จะเป็นปุ่มยกตีนผีอัตโนมัตินะครับเมื่อเรากดไปหนึ่งครั้งไฟเขียวขึ้นนะครับ การยกตีนผีอัตโนมัติก็จะทำงานนะครับเมื่อเรากดส้น ส่วนปุ่มต่อมานะครับก็จะเป็นปุ่มปิดเปิดชิงนะครับเมื่อกดเข้าไปหนึ่งครั้งให้ไฟเขียวขึ้นชิงจะทำงานทั้งหมดสี่ตัวนะครับ ก็จะเป็นการเพิ่มแรงฉุดของเส้นด้ายนะครับส่วนปุ่มต่อมาก็จะเป็นปุ่ม bar tack นะครับ เมื่อกดเข้าไปแล้วจำนวนของฝีเข็มจะขึ้นมาโชว์อยู่ด้านบนของหน้าจอนะครับ ส่วนการเย็บก็จะเป็นการย้ำอยู่กับที่นะครับส่วนจำนวนของฝีเข็มก็แล้วแต่ผู้ใช้งานเพิ่มลดเอานะครับอยู่ที่ปุ่มสี่ปุ่มนี้ ต่อมาก็จะเป็นการหยุดตำแหน่งของเข็มนะครับให้กดเข้ามาที่ปุ่มไฟเขียวขึ้นโชว์บนปุ่มนะครับหยุดแล้วเข็มจะขึ้น ก็จะเป็นการหยุดแล้วเข็มจะขึ้นนะครับ ต่อมาก็จะเป็นการหยุดแล้วเข็มปักนะครับให้เรากดเข้ามาที่ปุ่มเดิมนะครับให้ไฟเขียวดับไป เมื่อหยุดแล้วเข็มจะปักนะครับก็จะอยู่ในลักษณะแบบนี้กดส้นแล้วเข็มจะขึ้นพร้อมตัดเส้นด้ายให้อัตโนมัติ ส่วนปุ่มต่อมานะครับก็จะเป็นปุ่มขอเข็ม ก็จะเป็นปุ่มไว้สำหรับเวลาเราต้องการหยุดให้ตรงตำแหน่งที่เราต้องการหยุดนะครับแทนเท้าเหยียบ ปุ่มนี้เราก็จะกดได้ทันทีเลยนะครับโดยที่ไม่ต้องเหยียบเท้าเหยียบนะครับ ส่วนปุ่มต่อมานะครับก็จะเป็นปุ่มวิ่งจำนวนตามฝีเข็มนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นจำนวนฝีเข็มที่เราตั้งไว้นะครับเมื่อเย็บครบสิบห้าฝีเข็มจักรจะหยุดตัดทันทีให้อัตโนมัตินะครับ ส่วนฝีเข็มก็ขึ้นอยู่ที่ผู้ใช้งานต้องการนะครับว่าต้องการจะให้วิ่ง ส่วนฝีเข็มจะมากน้อยเท่าไหร่ก็ขึ้นอยู่ที่ผู้ต้องการใช้งานนะครับ เมื่อครบฝีเข็มที่เราตั้งไว้นะครับจักรก็จะหยุดทันที ส่วนโหมดต่อมานะครับก็จะเป็นโหมดรีเซ็ตคืนค่าโรงงานนะครับให้เราปิดเครื่องก่อนแล้วกด เอ บี พร้อมกันนะครับ หลังจากนั้นให้เราเปิดสวิตช์ รอให้เขาหายกระพริบนะครับแล้วค่อยปล่อยมือออก ทุกอย่างก็จะกลับคืนค่าโรงงานทั้งหมดนะครับ ต่อมาก็จะเป็นปุ่มย้ำสวิตช์นะครับก็จะเป็นปุ่มย้ำไฟฟ้าที่อยู่ด้านหน้าของตัวจักรนะครับ คุณสมบัติพิเศษของจักร HiLead รุ่นนี้นะครับก็จะมีปุ่มบูลุ่มนะครับหมุนแทนมูเล่ เมื่อเราต้องการหมุนหาตำแหน่งที่เราต้องการปักเข็มนะครับ ตรงนี้จะทำให้ผู้ใช้งานไม่เหนื่อยนะครับ สามารถหมุนได้แบบเบามือ ความเร็วในการหมุนนะครับ ก็จะขึ้นอยู่ที่คนหมุนนะครับ หมุนเร็วหมุนช้าแค่ไหนนะครับ จักรก็จะวิ่งตามที่เราหมุนนะครับ ถ้าเราหมุนเร็วขึ้นก็จะจักรก็จะวิ่งเร็วขึ้น เอาอันนี้ก็จะเป็นคุณสมบัติพิเศษของจักรไฮดรอลิกเข็มคู่รุ่นนี้นะครับ ส่วนด้านข้างของตัวจักรนะครับ ก็จะมีพัดลมอยู่หนึ่งชุดนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพัดลมที่จะสามารถเอาไว้ระบายความร้อนของชุดแผงวงจรนะครับ เพื่อเพิ่มอายุการใช้งานให้กับแผงวงจรนะครับ ได้ยาวยิ่งขึ้น คุณสมบัติพิเศษของจักรรุ่นนี้นะครับ การระบายความร้อนของเขาจะระบายความร้อนตลอดเวลานะครับ โดยที่ไม่ต้อง มารอรอบจากมอเตอร์ขับลูกใหญ่นะครับ ก็จะจบวิธีการใช้งานจักรเข็มคู่ทรง Durkopp นะครับ ของไฮดรอลิกรุ่น จี ซี สองศูนย์หกหนึ่งแปด สอง ดี แซด เอ นะครับ แค่เพียงเท่านี้ขอบคุณครับ